ตอนเราจะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาสักตัวหนึ่ง มันก็เหมือนเป็นโครงการที่เราทำของเจ๋งๆขึ้นมาครับ ดังนั้นเราถึงเรียกมันว่าโปรเจกต์ที่ด้านในจะประกอบไปด้วยหลายๆส่วน อย่างเช่นโค้ดของเราเอง หรือไม่ก็ไฟล์ต่างๆ ซึ่งของพวกนี้จำเป็นในการพัฒนาและทำให้แอปของเราทำงานได้อย่างที่มันควรจะเป็น แต่เนื่องจากโครงสร้างของโปรเจกต์แอปที่ Xamarin.Forms สร้างขึ้นให้เราเนี่ย ประกอบไปด้วยโปรเจกต์ย่อยๆถึง 3 โปรเจกต์อย่างน้อยด้วยกัน นั่นก็คือโปรเจกต์กลาง ซึ่งในคอร์สนี้เราเลือกใช้เป็น PCL หรือ Portable Class Library Droid และ iOS ซึ่งทั้งหมดรวมอยู่ในสิ่งที่ Xamarin และ Visual Studio เรียกว่า Solution เพื่อให้พวกเราไม่สับสนเนี่ยโค้ชพลจะขอเรียกโปรเจกต์แอปพลิเคชันว่า Solution ของแอปนะครับ และเรียกโปรเจกต์ย่อยๆว่าโปรเจกต์กลาง โปรเจกต์ Droid และโปรเจกต์ iOS ทีนี้จากที่โค้ชพลยกตัวอย่างว่า การพัฒนาแอปพลิเคชันแบบ cross platform ของ Xamarin เหมือนกับว่าเรามีเชฟเป็นหัวหน้าพ่อครัว และมีพ่อครัวที่เชี่ยวชาญอาหารเฉพาะทางอีก 2 อย่าง ในโซลูชันของแอปเราก็จะมี 3 คนที่ว่านี้ครับ โดยโปรเจกต์กลางนี้คือหัวหน้าเชฟ ผู้ซึ่งเป็นตัวหลักในการทำงานของเราครับ โดยส่วนใหญ่โค้ดที่เป็นการทำงานของแอปพลิเคชันจะถูกเก็บไว้ที่โปรเจกต์กลางนี้ครับ และพ่อครัวที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็คือโปรเจกต์ Droid และโปรเจกต์ iOS ครับ ดังนั้นตามบทบาทหน้าที่โค้ดที่เฉพาะเจาะจงในระบบนั้นๆ ก็จะตกเป็นหน้าที่ของสองคนนี้ เช่น การแสดงผลโฆษณาที่ในแต่ละระบบจะมีวิธีเรียกใช้งานที่แตกต่างกัน ก็จะมีการเขียนโค้ดฝากเอาไว้ในแต่ละโปรเจกต์ และโค้ดก็จะถูกเรียกใช้งานจากโปรเจกต์กลางอีกที เหมือนเป็นเชฟที่สั่งให้พ่อครัวทำอาหารตามที่กำหนดเอาไว้นั่นเอง โดยบทบาทหน้าที่ของโปรเจกต์ Droid และโปรเจกต์ iOS จะชัดเจนขึ้นในช่วงกลางและช่วงหลังของคอร์สนี้ครับ